ช่วงนี้โรงเรียนปิดแล้วเนาะ เห็น ปิดแล้วเนาะ เห็น พอดีพรุ่งนี้จะมี อะไรรูปรูปหล่อ หลวงตา พอดีมีผู้ถวายมา สองสององค์ คืออยากจะ ได้ทำอะไรเป็นที่ระลึก มาปรึกษาทางหลวงปู่ ก็เลย เจดีย์หลวงตาอะไรก็ เสร็จแล้ว ถือว่าเสร็จแล้ว ลงตัวละกำลังมอบการมอบงาน เพราะฉะนั้น ใน จำนวนเท่านี้ที่จะเป็นประโยชน์คล้ายๆกับเจดีย์ ก็เลยถือโอกาสถาม ผู้ที่ถวาย ผู้ที่ตั้งใจอยากจะ ทำสิ่งที่เป็นที่ระลึก ก็เห็นว่าจบ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอุดรพิษ แล้วก็โรงเรียนราชินู ซึ่งทั้งสองโรงเรียนก็ถือเป็นโรงเรียน ประจำจังหวัดอุดร ก็เลยคิดว่าถ้าเกิด ทั้งสองโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่องค์หลวงตาเนี่ยเมตตาเมตตาสงเคราะห์ช่วยเหลือ ถือว่าพอสมควรทีเดียว โดยเฉพาะโรงเรียนราชินูนี่หลวงตาไปสร้างอาคารให้ อาคารสำหรับ เวลาที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ พุทธศาสนา แต่ว่าทั้งสองจุดทั้งสองโรงเรียนเนี่ยปรากฏว่ายังไม่มี รูป หลวงตาเลย ยังไม่มีรูปของท่านเลย ก็ตั้งแต่ ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะก็อาจจะเรียกว่าไม่จำเป็น เพราะว่าทางโรงเรียนก็ได้มาทำบุญใส่บาตรมา กราบมาฟังเทศน์หลวงตาอยู่ จะผัดเปลี่ยนหมุนเวียน เอาห้องนั้นมาห้องนี้มาอันนี้ก็สมัยที่อยู่บ้านตาดก็เห็นอยู่ คราวนี้พอท่านละสังขารไปแล้วนี่ก็รู้สึกยังไม่ปรากฏ เรียกว่า ก็เหมือนกับห่างเหินไป เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนที่รุ่นถัดๆมาเนี่ยก็ย่อมรู้สึก เหมือนกับห่างเหินออกไปหน่อยนึง ก็เลยมานึกถึงตรงนี้แหละว่าอยากจะทำสิ่งที่จะเป็นที่ระลึกเกี่ยวกับองค์หลวงตา ก็เลยอ่ะจบโรงเรียนนี้มาเนี่ยก็เอา เลยเป็นเหตุ พรุ่งนี้นี่ก็จะมา เดิมทีคิดว่าถ้า รูปมาทันมาทันช่วงเปิดเทอม ก็จะมอบให้เลยอันนี้ปิดเทอมแล้วเนี่ยก็คงจะอยู่ที่ ไว้บูชาที่วัดเราไปก่อน จนกระทั่งรอรอเปิดเทอม เนี่ยก็จะมอบให้ทั้งสองโรงเรียนนี้ ก่อนจะมอบให้ก็ได้ถามดูละทางโรงเรียน มีความประสงค์ไหม นั่นนะถ้ามีความ ประสงค์เห็นว่าเป็นประโยชน์ แก่เด็กนักเรียนอย่างนี้ก็ ก็จะให้อย่างนี้ ก็รู้สึกเขาก็ดีดีอกดีใจ ทั้งสองโรง ก็เลยวัดเราก็เลยกลายเป็นวัด อะไร ที่ได้ได้ให้ <laughs> ได้ให้ ก็ไม่ได้หวังให้เด็กนักเรียนได้เห็นแค่รูปนะ ก็อยากจะให้ได้มีโอกาสมองเข้าไปลึก เวลานี้ก็อาจจะเห็นแค่รูปไปก่อน เหมือนที่เราได้กราบพระพุทธเจ้าเราก็กราบพระประธานมาตั้งแต่เล็ก อาจจะยังไม่ได้มีความรู้สึก ซาบซึ้ง ในคุณงามความดี ที่ท่านบำเพ็ญ ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมา อันนี้ก็หวังว่าจากเดิมก็ได้กราบ อยู่เป็นเป็นนิด เข้าโรงเรียนเห็นองค์ท่านอย่างโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์อย่างนี้ก็ทางวัดเราก็เป็นผู้ให้นะเป็นผู้มอบให้ ทางโรงเรียน อะไร อุดรพัฒนาการซึ่งเด็กมาจาก หลากหลายกว่า อุดรธรรมานุสรณ์นี่ยังเป็นเด็กในตำบลนี้ซะมาก อุดรพัฒน์นี่มาจากจังหวัดใกล้เคียง ส่วนใหญ่ก็อุดรแต่ก็มีจังหวัดใกล้เคียงก็มี ก็จะได้มีโอกาสได้กราบอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันได้เห็น เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้บางอย่างไปบ้าง เพราะว่า คุณความดีที่องค์หลวงตาท่านมีต่อ ต่อบุคคลรอบข้างต่อสังคมอย่างนี้ ถือว่าเป็นคติที่หาได้ไม่ง่ายเท่าไหร่ ในการที่เป็นพระที่ดีรูปหนึ่ง อันนี้ก็ ก็มีมีเป็นไปได้ แต่การจะเป็นพระที่ดีแล้วก็เรียกว่ามีคุณสมบัติมีคุณธรรม ต่างๆหลายประการ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไป กรณีองค์หลวงตานะก็ถือว่าชีวิตของท่านก็เป็น เป็นชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ที่เป็นคติแก่พวกเราได้ เป็นคติได้หลายแง่ แต่เดิมท่านไม่ได้คิดจะบวชนะ ไม่ได้มีความมุ่งหมายในทางธรรมะแต่ดั้งแต่เดิม ก็มองเข้าวัดเข้าวาเหมือนบรรดาเราเราท่านท่านก็คือเข้าตามประเพณี ยังไม่ได้มีสิ่งที่สะดุดจิตสะดุดใจ ความคิดที่ท่านจะบวชนี่กลับกลายเป็นมาจากพ่อแม่ โดยเฉพาะพ่อ คือ ท่านพ่อรู้สึกว่าหลวงตาเนี่ยเป็นเป็นนายพราน เป็นคนที่ต้อง เรียกว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ เรื่อยๆด้วยความที่เป็นคน เชื่อในในคำสอน ก็ย่อมมีความรู้สึก อยู่ในจิตในใจว่าสิ่งที่ทำไปนี้ไม่ถูกยังไม่ถูก ยังขัดยังแย้งกับหลักธรรมโดยเฉพาะ เบื้องต้นก็คือศีลศีลห้าเนี่ยถือว่าเป็นเบื้องต้น เป็นสิ่งที่มนุษย์ เรา ควรจะต้องทำให้ได้อันนี้ ถ้าเรียกว่าต้องเป็นยืนพื้นเลย คราวนี้อาชีพที่จะต้องหาอยู่หากินเอามาเลี้ยง ครอบครัว ก็มีความจำเป็น ท่านก็คงมีความรู้สึกแป้วๆก็หวังที่จะพึ่งใบบุญจากการบวชของลูก เพราะฉะนั้นเอ่ยปากไปเอ่ยปากไปลูกก็ไม่ได้คิดว่า ก็เห็นว่าเป็นเรื่องไม่ง่ายอีกเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่จะต้องมา ในวัยนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาทำสิ่งนี้ แต่ด้วยความที่ท่านพูดครั้งแล้วครั้งเล่า พูดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็เฉย ไม่ตอบเพราะว่าถ้าตอบแล้วท่านต้องทำให้ได้ นิสัยองค์หลวงตา ไม่ใช่ว่าตอบไปแล้วแล้วจะทำหรือไม่ทำก็ ก็ไม่สน นิสัยท่านเป็นคน มีคำสัตย์ก็คือถ้าได้เอ่ยปากไปแล้วจะต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เอ่ยง่าย เพราะงั้นเถอะ เนี่ยเอาจนกระทั่งพ่อแม่ถึงขั้น มาพูดเอาในเวลาที่ลุกหนีไม่ได้ก็คือพูดในวงข้าวพูดเวลาอื่นหนี เงียบไม่พูดหลบไปหลบไป พูดในวงข้าวนี่แหละถ้าจะหนีมันหนียากหน่อยว่างั้นเถอะ พูดไปแล้วลูกก็ยังเฉยอีก พ่อถึงขนาด ร้องห่มร้องไห้เลยน้ำตาร่วง นั่นแหละแม่เห็นพ่อน้ำตาร่วงก็เลยร่วงตามนั่นแหละอันนี้แหละที่ทำให้ท่านสะดุดนะ ถึงขนาดเราเนี่ยแย่ถึงขนาดทำให้พ่อให้แม่ ร้องห่มร้องไห้เชียวหรือเนี่ยเห็นไหมอันนี้นี่เป็นคติได้นะ บางคนเห็นน้ำตาพ่อแม่เห็นความทุกข์โศกเสียอกเสียใจของพ่อแม่เนี่ยเฉยได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถือไม่ได้ถือให้มาสะดุดจิตสะดุดใจ เนี่ยแต่สำหรับองค์หลวงตาเนี่ยท่านถือ ด้วยความด้วยคุณความดีข้อนี้แหละก็คือทนดูไม่ได้ที่จะทำให้พ่อแม่ต้องมาทุกข์ ยาก เสียอกเสียใจ อันนี้เนี่ยถ้าถ้าบุคคลใดที่จะได้คุณธรรมในข้อนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยเห็นไหม องค์หลวงตาเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้เลยจากน้ำตาพ่อแม่ เนี่ยคือความเสียอกเสียใจ ที่มีต่อ คำแล้วเรื่องที่จะพ่อแม่ที่จะขอก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับลูกเนี่ยเพราะว่าการที่ต้องมา เข้ามาบวชมาอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่สำหรับเรื่องที่จะทำได้ทั่วๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเข้ามาแล้ว ท่านก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นให้ดีมันก็เลยต้องคิดเยอะ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าบวชสักแต่ว่ารับ บวชไปแล้วก็บวชไปทิ้งๆขว้างๆปล่อยๆ อันนี้บวชแล้วก็ต้องพยายามทำให้ดี เนี่ยในชีวิตของความเป็นพระท่านทำอย่างไรเป็นอย่างน้อยต้องทำอะไรบ้างท่านก็พยายามจะทำ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นจากเดิมไม่ได้คิดจะบวชน้ำตาพ่อแม่ทำให้ได้ปรับแล้วก็ตั้งใจที่จะมาบวช พอบวชแล้ว ก็ได้เริ่มศึกษาคำสอน อ้าวมีการสวดมนต์เหรอ สวดมนต์ก็ตั้งไว้เลยว่าจะต้องมา สวดมนต์ให้ได้ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็น นี่ก็เป็นความตั้งใจของท่าน นี่ก็คือนิสัยของท่านก็คือ ท่าน ความเป็นพระเขาทำกันอย่างไรเราก็จะพยายามทำอย่างนั้นอันนี้คือเรียกว่าไม่ได้ถึงขนาดเลิศเลอแต่ถึงขนาดอย่างน้อยต้องทำก็คือการสวดมนต์ไหว้พระอันนี้อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยน ก็เริ่มมาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยพยายามจะมาให้ได้ทุกวันแม้จะยังไม่เข้าใจบท ในบาลีว่ามีความหมายอย่างไรก็ตามแต่ก็ทำด้วยความเรียกว่าจะให้ เข้มงวดให้ตัวเองมีวินัยในเรื่องนี้จะต้องทำให้ได้ไม่ให้ขาดเลย อันนี้นี่ก็เป็นความตั้งใจของท่าน แต่เดิมองค์หลวงตาเนี่ย ถ้าอยู่กับพ่อแม่ ก็อาศัยให้พ่อแม่ปลุกให้นะ นะคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะตื่นด้วยตัวเองแต่พออยู่กับพ่อแม่ก็ตายใจ นะตายใจในความเป็นลูกก็ฝากชีวิตจิตใจไว้กับพ่อแม่ ให้พ่อแม่ปลุกจนกระทั่งอายุขนาดมากแล้วก็ยังให้ปลุกอยู่ อันนี้พอมาบวชก็เริ่มปรับปรุงใหม่ เนี่ยเพราะว่าแม่สอนก่อนที่จะบวช พอบวชเข้ามาแล้วลูกต้องตื่นเองนะ จะมีพ่อมีแม่มาปลุกเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า ลูกบวชเข้ามาแล้วจะให้แม่ไปปลุกอีกก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า อยู่นอนอยู่วัดอยู่วา เพราะฉะนั้นเมื่อลูกจะต้องตื่น เอง ต้องตื่นให้ได้นะไม่ใช่หมู่เพื่อนก็ไปบิณฑบาตกันหมดแล้วเนี่ยยังไม่ตื่นอยู่เลยว่างั้นเถอะนี่ท่านก็สะดุดจิตสะดุดใจว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้ว่างั้นนี่ก็ นี่ก็เหมือนกัน ท่านก็ต้องปรับปรุงแก้ไขหลายอย่างเห็นไหมที่ท่านไม่ได้คิดว่าเรื่องบวชจะทำได้ง่ายๆก็เพราะแบบนี้พอบวชเข้ามาแล้วก็ต้องตั้งว่าจะต้องสวดมนต์ไหว้พระ ต้องตั้งว่าจะต้องออกบิณฑบาตให้ได้จะต้องตื่นเองให้ได้ไม่อาศัยใครจะมาปลุกอีกต่อไป เราจะไม่ทำตัวให้เป็นภาระแก่หมู่แก่เพื่อนแก่ครูแก่อาจารย์อันนี้เป็นคำเตือนของแม่ก่อนบวช เห็นไหมเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ข้อที่ยกมาไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นพระแล้วท่านเริ่มที่จะนั่งภาวนาท่านเริ่มที่จะรักษาจิตรักษาใจจากเดิมที่วุ่นวายฟุ้งซ่านคิดไปเรื่องนั้นคิดไปเรื่องนี้ ไม่สามารถจะดึงจิตดึงใจให้อยู่กับ งานของของกรรมฐานได้เลยงานของกรรมฐานก็คืองานที่จะหาอุบายที่จะฝึกจิตฝึกใจของเราให้มีความสงบระงับ ให้มีความตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวให้ได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เราเนี่ยเสวยอารมณ์เนี่ยสารพัดเนี่ยเพราะเราเป็นผู้หิวกระหายในอารมณ์ เนี่ยนี่คือธรรมชาติทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าเรามีสิ่งที่ถูกผลักดัน เนี่ยจิตใจของเราทุกคนไปเนี่ยมีกิเลสเนี่ยเป็นตัวผลักดันออกมาทำให้เราเลยหิว กระหายในอารมณ์ต่างๆนานาสับเปลี่ยนหมุนเวียนไม่สามารถจะควบคุมได้เลย อารมณ์ใดผ่านเข้ามาเสวยหมด อิ่มหนำสำราญ ก็หิวกระหายในอารมณ์เหล่านั้นทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แห่งความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเรายินดีพอใจหมดว่างั้นเถอะเราไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวได้เลย เนี่ยที่เราที่เราเรียกร้องเราอยากจะเป็นผู้ที่เป็นอิสระไม่อยากจะอยู่ภายใต้การควบคุมของใครทุกคนเนี่ยไม่ต้องการหาการหางานก็ไม่อยากจะ เรียกว่าอยากจะเป็นนายของตัวเราแต่ไม่มีใครเป็นนายของตัวได้จริง เนี่ยเพราะเราเป็นทาสของกิเลสทั้งนั้นใครจะเป็นนายของตัวได้ก็เลยกลายมาเป็นผู้ที่ฝึกจิตฝึกใจ เพื่อที่จะไม่ให้หิวกระหายในอารมณ์ต่างๆเพราะอารมณ์เหล่านี้แหละมันคอยสั่งการเราเราคอยเป็นบ่าวรับใช้วิ่งเต้นขวนขวายคอยเดินตามอารมณ์เหล่านั้นตลอดแล้วมันเปลี่ยนอยู่ตลอดอารมณ์เหล่านี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะควบคุมได้ สิ่งที่เราอยากจะทำให้ดีมันก็เลยกลายเป็นไม่ดี สิ่งที่เราไม่อยากทำนะในเรื่องเหล่านั้นเพราะรู้ว่าไม่ดีมันก็เลยไปทำเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่สามารถจะควบคุม สิ่งที่คอยผลักดันเราได้ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่องค์หลวงตาท่านบวชเข้ามาแล้วท่านก็ได้เห็น เนี่ยว่าอารมณ์เหล่านี้แหละอารมณ์กรรมฐานคือสิ่งที่จะค่อยๆเข้าไปควบคุมค่อยๆไปปรับไปแก้ ความหิวกระหายในอารมณ์เหล่านั้นให้บรรเทาลงบรรเทาลง ยิ่งมีความตั้งมั่น ในอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวขององค์หลวงตาที่ท่านถนัดหน่อยก็คือการภาวนา ว่าบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธ เนี่ยเคยแส่สายไปหาอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อารมณ์นู้นเนี่ยพอมีพุทโธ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 ตั้งมั่นอยู่ได้เนี่ยความ ฟุ้งซ่าน จิต ของท่านที่เคยเสื่อมเข้าไปหาอารมณ์เหล่านั้นก็ค่อยๆระงับดับไปดับ ด้วยอำนาจแห่งสมาธิเห็นไหมว่า ท่านก็เลยเกิดผลนี้ขึ้นมา แล้วเมื่อเกิดผลแห่งสมาธิขึ้นมาปุ๊บ นี่บรรดาสิ่งต่างๆที่เคยเห็นว่าดีงามที่เคยเห็นว่าเป็นที่น่าพออกพอใจเนี่ยที่เรามองว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราได้พอใจที่สุดสูงสุด ค่อยๆถอยออกเลยค่อยๆห่างออกเนี่ยสู้อันนี้ไม่ได้ นี่ ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เริ่มควบคุมจิตใจเราได้เริ่มฝึกหัดจิตใจเราได้กลายเป็นสิ่งที่เลิศยิ่งกว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด เนี่ยจนกระทั่งถึงขั้นที่เรียกว่า แต่ก่อนเนี่ยต้องขอร้องให้บวช ต่อมา ถึงขั้นที่เรียกว่าไม่เริ่มอยากจะหวนกลับไปในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเห็นไหมเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ ประเดี๋ยวประดาวไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นจีรังถาวรไม่ได้มีอะไรที่จะคุ้มค่ากับการที่เราจะต้องไปทุ่มเทเหนื่อยยากวิ่งเข้าไปทำสิ่งนั้นวิ่งเข้าไปทำสิ่งนี้ด้วยความเหนื่อยยากลำบากทำอย่างทุ่มเทแต่ในที่สุดก็จางหายไปหายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่เราจะจับจะต้องสัมผัสให้เป็นเป็นสิ่งของของเราได้เลยต่างจากการฝึกจิตฝึกใจ สิ่งนี้นี่อยู่กับเราได้ แม้ วัตถุภายนอก จะเสื่อมสลายหายไปจากเราหรือพรากจากไปจากเรานะเช่นบุคคลเป็นที่รัก วัตถุที่เรารักแม้จะเสื่อมสลายไปแตกดับไป แต่อารมณ์เหล่านี้ที่เราได้ฝึกดีแล้วกลับไม่แตกดับไปด้วยกลับอยู่กับเรานะ เนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไรจะเลิศยิ่งกว่านี้ นะแม้กระทั่งร่างกายของเราซึ่งเราเข้าใจว่าจะอยู่กับเราไปตลอดหรือก็ไม่ใช่ วันหนึ่งก็ต้องเสื่อมสลายไปจากวัยแก่เฒ่าชราวันหนึ่งก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้เดินไปไหนก็ตามแต่แบกความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บไปด้วยตลอด แม้อยู่กับเราแม้เรามีร่างกายของเราอยู่กับเราแต่ก็มีโรคภัยไข้เจ็บกลายเป็นเขาเรียกว่าขันธมาร เรียกว่าคอย อะไร หรือโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นมารอีกประเภทหนึ่ง เนี่ยพาให้เราต้องแบกความทุกข์ไปด้วยติดแนบกับตัวของเรา เอ้าร่างกายของเราก็กลายเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้แก่เราแนบตัวเราไปตลอดไม่ว่าเราจะไปไหนความทุกข์เหล่านั้นก็เป็นเงาติดตามตัวของเราไปด้วยตลอดเลยอ้าวแล้วอะไรล่ะที่จะสามารถสลายหรือทำให้ความทุกข์เหล่านี้มันจางลงก็มีแต่การฝึกจิตฝึกใจเท่านั้นเพราะจิตใจของเราที่สงบตั้งมั่น แม้จะมีความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บแม้จะมีความทุกข์จากความแก่ชราที่มันทำให้เจ็บตามเนื้อตามตัวสังขารร่างกายเริ่มไม่เหมือนเดิม เริ่มลำบาก เรียกว่า แบกความทุกข์ไปตลอดมันก็เลยกลายเป็นความทุกข์แต่เพียงทางกายเท่านั้นแต่ใจของเราเป็นใจที่ได้รับการฝึกฝนเนี่ยด้วยบทกรรมฐานเหล่านี้เพราะฉะนั้นใจของเราก็เลยสามารถที่จะมองความทุกข์เหล่านั้นเป็นสิ่งภายนอกได้ไม่เอาความทุกข์เหล่านั้นเข้ามาไว้ในจิตในใจของเราเนี่ยซึ่งเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ต้องเกิดจากการฝึก เราไม่ได้เกิดจากการอ่านตำรับตำราว่าทุกข์เหล่านั้นเป็นเพียงภายนอกนะเราไม่อย่าไปยึดถือเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพียงแค่ตำรับตำราการที่จะทำให้เป็นจริงขึ้นมาได้ต้องเกิดจากการฝึกฝนนี่นี่คือสิ่งที่เห็นไหมว่าชีวิตขององค์หลวงตาท่านเอาชีวิตของท่านเนี่ยแหละเนี่ยเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นที่ได้พูดมาแต่ต้นก็คือการที่เราได้มอบองค์หลวงตารูปหล่อให้แก่โรงเรียนจึงไม่ได้มีความหมายเพียงแค่กราบรูปไหว้รูปประงกอะไรปลกปลกไปเฉยๆแต่ต้องการให้นี่ ผู้ที่จะได้คุณธรรมประเภทใด จากชีวิตที่ท่านได้หล่อหลอมตัวเองมาใช้ชีวิตผิดผิดพลาดพลาดมาไม่ใช่ว่าจะใช้ชีวิตถูกต้องมาตั้งแต่ต้นไม่ใช่เนี่ยใครก็เคยผิดเคยพลาดมาเคยผิดเคยพลาดเคยดื้อกับพ่อกับแม่เคยตื่นสายเคยไม่ได้มีอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ท่านค่อยๆปรับปรับปรับไปทีละส่วนปรับปรุงจุดนั้นปรับปรุงจุดนี้ปรับปรุงจุดนู้น ปรับปรุงจนกระทั่ง ไม่เห็นสิ่งใดที่มีความสำคัญยิ่งกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถที่จะทำให้ความทุกข์ในจิตในใจของเราเนี่ยให้จืดจางลงจางลงจางลงจนกระทั่งสามารถดับสิ้นไปได้เลย ความทุกข์ภายนอกดับได้ไหมความทุกข์จากกายไม่ได้ความทุกข์จากวัตถุสิ่งของจากบุคคลรอบข้างรอบข้างเราบอกโอ้ยชีวิตเราทุกข์เหลือเกินทำไมเราถึงได้เกิดมามีแต่เรื่องราวมีแต่ปัญหารอบตัวนะมีการงานก็เป็นทุกข์นี่มีบุคคลรอบข้างมีครอบครัวก็เป็นทุกข์มีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลนก็เป็นทุกข์อย่างนี้เนี่ยทุกข์เหล่านั้นเนี่ยมันระงับดับได้ไม่ได้จริง เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้อื่น ขึ้นอยู่กับสิ่งอื่น เนี่ยแต่ทุกข์ที่เราสามารถระงับดับได้จริงและขึ้นอยู่กับเราเองเนี่ยอันนี้แหละเราสามารถที่จะทำให้ระงับดับได้เพราะฉะนั้นเราควรจะทุ่มเทเพื่อสิ่งใดมากที่สุดในชีวิตหนึ่ง เราควรจะทุ่มเทจัดการในสิ่งที่เราจัดการได้จริงหรือเราจะทุ่มเทไปจัดการในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้จริงแล้วในที่สุดก็ต้องแตกสลายออกไปเนี่ยเราจะได้รู้ว่าในชีวิตหนึ่งเราควรจะทุ่มเทอะไรเป็นงานที่หนึ่ง และอะไรจะทุ่มเทเป็นลำดับลงไป นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเรามาว่าในชีวิตของความเป็นลูกชาวพุทธเราจะต้องทุ่มเทที่สุดก็คือการสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้น ภายนอกก็คือกายวาจา ภายในใจนี่ต้องรีบทำเลยเนี่ยเพราะว่าอันนี้แหละที่มันจะติดเนื้อติดตัวติดอกติดใจเราไปได้จริง ส่วนสิ่งภายนอกให้พิจารณาให้เห็นว่าเราจะต้องพลัดพรากนะเราจะต้องเสื่อมสลายเพราะนั้นอย่าอะไรนัก นะอย่าอะไรนักก็คือแม้จะทำการทำงานหนักนะทำการทำงานหนักขยันหมั่นเพียรท่านสอนให้เราขยันหมั่นเพียรแต่ท่านสอนให้เรา ความยึดมั่นเนี่ย ให้ อย่าไปยึดจนเกินไป ให้ทำอย่างเต็มที่ให้ขยันขันแข็งให้คิดให้อ่านให้ใคร่ครวญให้รอบคอบให้จริงจัง นะจริงจังแต่อย่ายึดมั่นนะ ซึ่งทำได้เพราะฉะนั้นความสำเร็จในงานเกิดขึ้นมา เราก็จะไม่ลิงโลดดีใจจนเกินไป ความไม่สำเร็จในการในงานซึ่งต้องอาศัยการคิดการอ่านแก้ปัญหาต่อไปเราก็จะไม่ทุกข์ระทมขมขื่นใจจนเกินไปแล้วเราก็จะหาทางเจอปัญหาแบบนี้ก็จะคิดหาทางแก้ได้ออกเพราะเราไม่แบกความทุกข์ถ้าเราเอาความทุกข์มาการแก้ปัญหามักไม่ดีแต่ถ้าเราสลายความทุกข์ออกไปได้เพราะเราไม่ยึดมั่นจนเกินไปเราจะมองเห็นทางออกในทุกๆปัญหา เพราะฉะนั้น ในการประพฤติปฏิบัติธรรมจึงมีความสำคัญจำเป็นในทุก แขนงในทุกสาขาอาชีพเลยนี่คือสิ่งที่พระเจ้าท่านประทานไว้ให้พวกเรา นะอยู่ที่พวกเรานี่แหละ เรากราบไหว้รูปบูชาของท่านแล้วเราจะได้ธรรมะของท่านมาปฏิบัติจริงไหม เราได้ธรรมะจากการอ่านดีขั้นหนึ่งพอเราเมื่อเราเป็นผู้ที่อ่านเป็นพหูสูตรศึกษาเรียนรู้ได้ยินได้ฟังแล้วเราก็จะเป็นผู้เข้าใจมองชีวิตได้ต่างจากคนที่ไม่ได้ศึกษา เมื่อเรามองชีวิตอย่างนั้นแล้วเราต้องมาปฏิบัติด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติด้านจิตด้านใจเนี่ยการทำให้จิตใจของเรามีสมาธิเนี่ยการพิจารณาเรื่องราวต่างๆในโลกตามความเป็นจริงจะได้ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป นั่นแหละความยึดมั่นถือมั่นเกินไป ทุกข์ก็เกินไปความยึดมั่นถือมั่นพอดีทุกข์ก็พอดีความยึดมั่นถือมั่นไม่มีทุกข์ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นดีหรือไม่ ก็อยู่ที่พวกเราทุกเราเราท่านนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ตั้งใจจะเอารูปหล่อไปให้โรงเรียนเพราะหวังให้เด็กนักเรียนหวังให้ครูอาจารย์เหล่านี้แหละในเป็นสถานศึกษาเมื่อศึกษาสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะศึกษาทั้งนั้นแม้กระทั่งรูปหล่อขององค์หลวงตาว่าทำไมล่ะวัดวาวัดหนึ่งถึงจะต้องเอามามอบให้เนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่น่าศึกษาน่าคิดน่าขบน่าคิดเหมือนกันอันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังนะวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลานะ